สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผมมาเบิง จอห์นเดียร์สามสิบหกแรง มานั่งบีนั่งบีย่านหมา เอ๊ะ รถอองตองเลย รถมอเตอร์ไซค์มีคนโทรมาหลายวะคนถามผมนะหลาย
มอไซค์
ที่ที่
อ๋อมีมีมี
เออ ผมเลยให้เบอร์โทรเลยว่า จอห์นเดียร์ครับสามศูนย์สามหก อี ครับ
เจ็ดหกสอง
เจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยชั่วโมงวะ
เจ็ดร้อยหกสิบสองชั่วโมง
โอ้
ไม่ได้ใส่รถไฟ
เจ็ดร้อยหกสิบสองชั่วโมงครับ
ตลกขี้เลยคือน้ำมันนี่แหละ
เออ
พอใครก็เป็นเลย
รถรถ
ขี้ขี้
รถปีไหนครับรถปีไหน
รถที่หกหนึ่ง
รถปีหกหนึ่ง ได้แค่เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงเนาะ
มาถือมือละมาถือมือละสี่สิบนาทีเองวะ
โอ้ได้ได้จักปีเหรอ ซื้อมาได้จักปี
ปีนี้ปีที่หก
ปีที่หกแต่ว่าได้โอ้เนาะ
รถไว้ใช่ บ่ได้ใช้ใช้เองบ่ได้เฮ็ดที่หยังบ่ได้เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ด
รถมาใส่งาน โอ้นี่เบิ่งสภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ละเอียดเลย
ผมจะทำดินแน่ทำอย่างนี้
สามสิบหกแรงครับเดิมๆเลยนี่ เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงครับ ผู้ใดหาไว้ใส่ครับนี่หารถเดิมรถ รถสดครับ ซื้อมาจอด โอ้
เปลี่ยนแต่น้ำมัน
เจ็ดร้อยหกสิบสองชั่วโมง รถหกปี
เอาจังไหน
เดิมๆมากเลยครับยางเต็มหน้าหลัง
ก็ได้ใส่อยู่เนาะ
ผ่าน Green System ของจอห์นเดียร์ครับ
เรื่องของเรื่อง
ถ้าอยากได้ไปใส่รถสุดรถงามครับนี่ แขนหลากหูหลากโรตารี่บ่เคยปั่นจักเทีย มีบ่โรตารี่ มีแต่หน้าหลังมันวะ นี่ครับพอยากได้รถเดิมๆครับสามสิบหกแรงไปเขาไว้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เปิดราคาไว้หลายปานไหนก่อน
ไปสามสามสามแสนครับ
ต่อรองได้ ต่อรองได้
แม่น ถูกใจหลายเลย
ต่อรองถือใจเท่าไหร่กะขายว่าต้องว่าถือใจ บ่ได้ใส่ครับเพิ่นบ่ได้ใส่ เพราะว่ารถเนี่ยซื้อมาจอดครับ หน้าเพิ่นก็บ่มี เพิ่นเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ซื้อมาซื่อๆครับเพิ่นเพิ่นมีเงิน ตอนนั้น มาแล้วอะ นี่จะไถตาน้ำหัวน้ำสวนครับนี่นี่หลังบ้าน ใครสนใจเด้อครับนี่เด้อรถเดิมแห้งอีหลีเจ็ดร้อยหกสิบสองชั่วโมงครับ สภาพเดิมๆเลยไม่ต้องป้ายแดงจังไดจังสั่นเลยครับ ถูกใจ เบิ้งยกหางก่อน นี่เบิ้งให้ด้วยลิครับ หางนี่แจ่มๆเลยครับนี่ อู้รถงามแห้งครับ ระบบ ระบบใส่ครบหมดครับ เพิ่นตั้งไว้สามสิบครับต่อรองได้เด้อ พอรถงามแห้ง เดิมๆครับเดิมๆเลย ภาพเดิมๆใครอยากไว้ใส่น้ำหัวน้ำสวนใส่สวนโตครับ ถ้าผู้ใดบ่บ่ซีเรียส ว่ามันเป็นรถมือสองครับหรือว่าสภาพนี้ แจ่มๆเลยครับนี่สติ๊กเกอร์ยังมัดครับ ใบด้านหน้า ก็ต้องเร่งเครื่องครับ แจ่มๆเลย เครื่องนั่งนั่งแจ๋วๆใส่ก็เปิดฝาครอบไปเบิ้งเนี่ย เบิ้งเครื่องเนี่ย โอ้รุ่นนี้เปิดแบบนี้ กิ๊บเลยเนาะ ปานรถป้ายแดง
ผมมีไฟน้ำมันพ่อหยดเหลืออยู่นี่
ปานป้ายแดง
เออ ไอ้ลาง
เออ ป้ายแดงจังแดงนั่นเลย
ไอ้เราหัวผม เขาว่าแค่ อยู่ที่มันรถไฟเราก็
เครื่องแห่งกิ๊กเลยเนาะ
ผมมีคนน้ำมันพ่อหยดมาบางทีแห้งๆ
เออ โอ้
เออครับโอเค
งาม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  ผมโมโหมันนั่นมามาไทยรถมาใส่
แม่นแม่นแม่น
โอ้คนถามหลายเดี๋ยวดีเจไทยไม่อยู่เขาเขาอยากรู้รายละเอียด
อันนี้ผมว่าไม่ได้เดิน หลังๆมาหลังๆมาหลังมากับว่าเลยขันรถเต็มครับ
แห่งดีแห่งดีครับ
จ้างเขา
สามศูนย์สามหกอีปีใดก็ฮึ
ที่หกหนึ่งครับ
ปีหกหนึ่ง บ่ได้ไถหัวไถสวนเลย
บอกว่าเห็นยังเลย
ไถแต่น้ำรอเฮียน
แม่นดันดินเลยเนาะมูนี่
<laughs> เอ้ยนะ นี่ครับสเปคเลย เดิมทุกจุดครับ เดิมหอดคนขับ เบาะดีเบาะขาด ไฟกระพริบ ไฟหมากใส่ได้หมด
แต่ว่า ผมก็กดแต่มันบ่ติดแต่ว่าก็หนังมันมันจอดรถรู้กันไปไปของมันแล้วผมว่าผมมา
หนูกัดสายไฟเหรอวะ
แต่ว่ากดแต่มันบ่ ปกติมันติดอ่ะนะแต่มันก็บ่ได้ขี่อย่างนี้มันกันไปไปก็ยัง เพราะปกติมัน
หนูกัดสายไฟ จอดไว้บ่ได้ใส่ยักเทีย มันงามโพดนี่
ผมแค่นี้ผมสายไฟเดี๋ยว
ไฟหนาติด
แต่แต่มันบอกว่าคนคนที่หมู่บ้าน เพราะมันแบบ
เออนั่นติดแล้ว
เพราะมันรถที่มัน
<laughs>
แอร์เย็น
แอร์เย็นเออ ขี่เร็วแห่งเย็น <laughs> แอร์เย็นขี่เร็วแห่งเย็นครับ ผู้ใดสนใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรถบ้านรถมือสองครับผม เออยับเขาไปไว้รถป๋าบัดนี้ เออเอาเขาไว้เลยบัดนี้เดี๋ยวท้ายแล้ว เขาไปท้ายหันได้อยู่หรอวะท้าย
หมามันให้
ย่านหมาเนาะ
หมามันให้
โอ้หมาหายเอง
แม่นบ่ ว่าจะไปรถแม่หาเราหาผม
เออ
นี่มันไปให้น้องมึงเห็นแต่เราไม่โมแมนนั่น
เฮ้ยงามกดกดใบมีดแล้วหมุนปั้นล้อหน้าเบิ่งน่ะ
เฮ็ดจังไหนผมเฮ็ดบ่เป็น
เออเตี้ยเตี้ยเห็นเบิ่ง
ผมเฮ็ดบ่เป็น
กดให้ล้อหน้ามันลอย บอกเขาไปล็อกล้อหน้าปั้นมึง
ก็ง่ายนิ้วเดียวก็หมุน
ง่ายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ